มาอีกตาหนึ่งดีกว่า ถ้า มันต้อง ได้ที่หนึ่งเด้ที่หนึ่งแล้วก็ต้องชนะด้วย ไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยโจรหายไปไหน หนีไปปล้นหมดแล้วเหรอฮะ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งยิงกันแล้ว
Let's go.
ไป อ่ะเดี๋ยวรู้แม่งสายโหดเป็นไงเดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวแม่งโชว์โหดให้ดู อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวรอด ต้องเสร็จเราแน่ๆ ไปไหนหมดวะ นี่ไง สมหน้า เสร็จอีกหนึ่ง ทำไม ควงปืนช้าจังวะ มาอันนี้ไม่ต้องยิงแล้วฟันอย่างเดียวฟันฟันฟันอ้าวไอ้เหี้ยให้ฟันไม่เข้าไอ้เหี้ยสักมาหรือเปล่าเนี่ย ยิงอย่างเดียวครับนี่ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อยู่ไหนกันเนาะข้างบนแน่ๆ เดือดเดือดเดือด โอ้ยเหี้ยหลัง อยู่ไหนวะ ลงมาเร็ว โอ้โดนรถขั้นปืนเลย เย็ดโอ้ย โอ้โหโหกำลังเดือด มาดิ อ้าวหมดเหี้ย กำลังลุ่ง โอ้ถึงว่าไม่มีบอทคนนึง ไม่อยู่แม่งอยู่ทีมบอทตั้งเยอะโอ้โห โอ้ เห็นก่อนว่าจะฟันให้เรียกเลย อ้าวโดนอีกแล้ว มันจะสวยแล้วขนาดนี้ โอ้โห เฮ้ยจะไปหวังอะไรได้วะเนี่ย มีแต่สายโหด ไอ้เหี้ยยิงผิด โดนแทง เยดโด ปืนกลก็มา เอาไม่เห็น ว่าแม่งทำไมโหดๆไอ้เหี้ยแม่ง มาอยู่ไหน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 อ้าวไงล่ะ มองไม่เห็นโอ้โหมีดอีกแล้ว เหี้ยแม่งโดนแต่มีด โอ้โหกูผ่านมันมาได้ไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เห็น ทำไมมีแต่คนเล่นกากๆวะวันนี้ เหี้ยโห ไม่เป็นไร มีสไนสักอย่าง อ๋อไม่ทันไม่ปืนสั้นโหดว่ะ ไหนวะ มาได้ปืนกลแล้วเปิดเทีย เฮ้ย แหม่ แหม่ โอ้โหหันมาปุ๊บรับปั๊บเต็มเต็ม เฮ้ย มาที่เดิมที่เดิมที่หากินเรา โอ้เหี้ยมันแม่นจังวะ ไปแล้วเว้ยไม่อยู่หรอก ดีแม่งเดือดเลยเดือดเลยฮ่าฮ่า เสียงหัวกูแวบๆเลย เดือดแล้วสัตว์ เฮ้ยเหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยหมด โอ้โห โหดศาสตร์ แหม ไอ้เหี้ยแม่งได้มีดทองเหรอ แล้วทำไม
Nice shot.
ไอ้ช็อต ผมไม่ยิงเวรกรรม ยิงไปก่อนแล้วค่อยถามทีหลังครับ เย็ดแค่ โดนแทงแล้วก็ตายดู